สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้เราจะมาเล่นเกม Final Fantasy VII Ever Crisis นะครับผม ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำนานมากครับผม ผมคิดไว้ว่าน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละครับผมเพราะล่าสุดนี้เล่นจูสึ Phantom Palace นะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมอื่นเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่นในเรื่องช่วงตอนที่2เลยแล้วกันนะครับผม รู้สึกว่าคลิปนี้อาจจะไม่นานนะ อยู่ที่การตัดแล้วแหละ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะนานแค่ไหน โอ้อันนี้ขี้เกียจแต่ โอ้อันนี้เดี๋ยวจะเล่าเป็นพล็อตไปเลยแล้วกัน สามหน่อก็กินพิซซ่ากับ กงเหล้าเบียร์อย่างอร่อยอร่อย แล้วก็ อาปี้ ข้าวเอาดอกไม้มาให้ เราจะไม่ข้ามแล้ว ทีนี้ต้องกลับนานะเขา สวัสดีเขาสิ มาริน อ้าวเป็นอะไร ไม่ต้องเขินไปหรอกเขาเพื่อนเราไง ไม่ต้องกังวลไปหรอก แล้วถ้าอยากไปได้ด้วยดีนะ ไม่ได้ไปทะเลาะกับบาเลตนี่ใช่ไหม ทะเลาะกันเหรอ ฮะ เปล่าเลย โอ้หัวก้าวหน้ามากเลยนะ โอ้แค่นี้แปลไม่ไหว นั่นดอกไม้อะไรนะจำไม่ได้เลยนะเนี่ยฉันเห็นมันที่ย่านสลัม แต่ ดอกไม้สลับฉันเหรอ โอ้ ไม่คิดว่านายจะ ที่จริงฉันก็ อ่ะ ให้ทีฟ้าก่อนดิ เอาจริงเหรอ thank you เขา กลิ่นยังหอมอยู่เลยนี่ ได้มาจากที่ไหนอ่ะ โอ้บาเลตมาละ โอ้กูมาละ กลับมา มากลับมาเนี้ยว เอานะ ตัวน้อยออกมาแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ฉันมีบางอย่างจะถามนายนะข่าว โอ้อันนี้แปลไม่ออกเปล่าอย่ามั่นใจนะ โอ้จริงเหรอ แน่ใจแล้วเหรอ โอ้ ดูต่อ พอเหอะบาเลต โอ้โห เหวี่ยงต่ออีก สักพักก็ต้องเอ้า กล่าวหาเลยต้องตอบคำถามอีกแล้วเหรอ ไปชั้นล่างกันเพื่อ โอ้ ไปชั้นล่างไปทำอะไรกันไม่รู้นะครับ ทุบ วี วี นี่แล้ววี มาเหอะเขา โอ้ผัวเมียอยู่ด้วยกันแล้ว ดูท่านี้จะเป็น story แล้วผม หรือว่า cutscene มันอยู่ที่คนตัดอย่างผมแล้วแหละ ผมทำคนเดียวด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้อง ผมไงไม่รู้แหละอยากจะดื่มอะไรไหมI don't feel like give me something hard Let's see make fun of you หรือก็คือจะทำให้ที่หนึ่งเลย โอ้ยมีพิซซ่าด้วย <coughs> ดกก่อน เอ้าไม่นั่งติด ฮัลโหลใจที่นายกลับมาอย่างปลอดภัยนะ อะไร โอ้ คิดว่า คงไม่ใช่ทหารอะไรนั่นหรอก โอ้โหรู้สึกว่าแปลนานเกินแล้วผมไม่ไหว แต่ว่ามันต้องอยู่ที่เสียงพูดผมแล้วแหละว่าผมจะเปล่งเสียงออกมาได้ดีขนาดไหน โอ้โหมันบอกว่า ไม่ใช่อะไรแต่แค่นายเหนื่อยเล็กน้อยนะ แน่ใจนะเป็นไงบ้าง ดูแปลกๆนะ ฟังนะคราว ต้องการให้นายช่วย ฟังนะทีฟ้า โอ้ หวังดีเกิน เดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้นะ กูไม่เชื่อ เราโตขึ้นกันแล้วนี่ แล้ว นายจะไปอีกแล้วเหรอ สลดอีก นายลืมสัญญานั่นไปแล้วเหรอ สัญญานั้น ถ้านายลืมจริงแล้วก็ พยายามนึกนะผม จะสูญเสียความทรงจำไป พยายามนึกให้ออกเมื่อประมาณ7 ปีที่แล้ว โอ้นึกถึงเลย โอ้โหเด็กน้อยคาว มาอยู่บนกังหันลมอุ้ยทีฟ้ามาโทษทีนะที่ช้าช้าอุ้ยดาวตก ที่ต้องดาวหางแล้ว นี่ได้เหรอ โอ้ยเหมือนมาเดทกันเลย อ๋อจะไปจากมิกาแล้ว อ๋อจะกลัวจะไม่ได้เจอกันด้วย โอ้แล้วก็มีชะตาที่จะต้องเป็นทหารด้วย เอ้าร้องอีกเอ้าขำเหรอ รู้สึก story โคตรยาวแต่จะพยายาม บอกเล่าแล้วกัน เอ้าเลิกสัญญากันแล้ว โอ้โห สัญญาว่า ไอ้คลาวจะมาช่วยทีฟาเมื่อตกในอันตรายหรือเปล่าวะ ถ้าฉัน เกิดเรื่องขึ้น ฮีโร่ของฉันจะมาและ ช่วยเหลือฉัน เธอจะเป็นฮีโร่ใช่ไหม มาสิสัญญากัน ก็ได้ฉันสัญญา โอ้ นี่แหละคำสัญญาที่ยังไม่ถูกลืมนะ แล้วก็พยายามนึกให้ออกอยู่ จำได้แล้วหรือยัง โอเคฉันไม่ใช่ ฮีโร่แล้ว และฉันไม่สามารถรักษาสัญญาให้อีกต่อไปแล้ว แต่ความฝันมันก็ไม่เป็นจริงนี่ เธอเข้าร่วมกองทหาร แต่นายก็ต้องรักษาสัญญานะ โอ้มีคนขึ้นมาแล้ว ก็อยากจบแล้วนายทหาร โอ้ต้องมีการจ่ายเงินอีก อันนี้ให้ค่าตอบแทนนะ อย่าแฮกลับไปไหนเลย อะไรอ่ะ โอ้โหจ้าง 3,000 เขา โอ้พยายามเกลี้ยกล่อม ไม่รู้ปกป้องผัวหรือเปล่านะ โอ้โหต้องเป็นค่าเทอมที่ โอเคสอบต่อจนเหลือ 2,000 โอเค thank you เขา โอ้โห ไม่รู้ต่อได้แบบยังไงไม่รู้เหมือนกัน แต่ดีที่ไม่ต่อน่าเกลียดจนเกินไปนะ โอ้ยแล้ว storyline มันโคตรยาวเลย ไม่ได้จะได้สู้ อุ้ย อันนี้คือได้สู้แล้วนะผมเดี๋ยวรวมกับใน EP นี้เลย โอเคดูถ้าปาร์ตี้เราจะเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ ทีมอ่ะเดี๋ยวต้องใช้เป็นอย่างนี้นะผม อุ้ย อ๋อโอเค นึกว่าหลุดนะครับผม เดี๋ยวทำการ enchant ก่อนไม่รู้คนตัดไหม เดี๋ยวจะไปพิจารณา โอเค มันต้องอยู่ที่คนตัดแล้วแหละ เดี๋ยวค่อย อัปเกรดอาวุธก่อนแล้วกัน ไว้เท่านี้ดีกว่า ด่านเล็กๆยังไม่ค่อยได้อะไรมาก เดี๋ยวไว้ตอนเท่าอย่างนี้ก่อน โอ้กำลังดกเหล้ากันอยู่เลย เฮ้ยคลาวอยากดื่มอะไรไหม ไม่อยากนอนเหรอ ไม่เมาไม่หลับจ้า โอเค โอ้ มาเมาก่อนกลับซะแล้ว ระวังเมาแอ เอาเจอทหารนี่ต้องเข้าปะทะอย่างเดียวเลย โอ้อันนี้คือเหมือนจะเริ่มสู้หรือยังนะอ๋อเริ่มสู้แล้ว โอ้อันนี้ เราใช้เป็นระบบแมนนวลโอ้เมื่อกี้ตีไวไปหน่อย อันนี้คือเราเล่นหมดเล่นความเร็วแล้วผม แล้วก็ใช้สายฟ้า อันนี้ก็ใช้พลังนะผมเหมือนปานอัศนีเลย โอ้โหโอ้โห เอาไงดี โอ้ไม่ทันเมื่อกี้กดใช้น้ำแข็งไม่ทัน โอเค ผ่านด่านแรกไปแล้ว ไอ้กังวลเหรอ ไอ้หัวตั้งมันกังวลแล้ว โอ้ ขำๆโอเคขอบคุณที่ให้ขำนะรู้สึกผ่อนคลายแล้ว แล้วกูควรทำยังไง ไว้ทีหลังนะ โอ้ไปฉลองต่ออีก ใครที่เป็นสายปาร์ตี้ก็ ตดหวัดเลยนะตดฉี่ก่อนนะครับผม อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเลย อุ้ยทีฟ้าเข้ามาแล้ว ดูถ้าปาร์ตี้ใจเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวอัพอาวุธให้ทีฟ้าก่อน เบสอีคิว เฮ้ย ได้เป็นถุงมือแต่งงาน แบบใส่ออกไป ไปมีหมัดมีมวยกับคนในงานแล้ว โอ้โหรู้สึกว่า คงไม่ต้องตัดหรือปรุงแต่งอะไรมากแล้ว โอเครู้สึกว่าต้องใช้พลัง ด้วยนะครับผม ออกมา หาเพื่อนก่อนหิวเหรอ โอ้โหถ้า แสดงว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้ว หนังท้องตึงหนังตาห้ามหย่อน โอ้กินก่อนจะไปลบอีกนะครับผม แบบต้องการแคลอรี่ โอเค เดี๋ยวรอ รู้สึกว่านานมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวไปหมดเลย โอ้โอ้ โอ้มีคนใช้ skill แล้ว ก็คงไม่ต้องใช้ทำอะไรมากโอ้โห อย่าทำอะไรทีฟ้า นี่ โอเค รู้สึกว่าคลิปนี้คงไม่นานหรอก ดูง่ายๆสบายๆชิวๆถ้านานยังไงก็ทนดูไปหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าจะจัดเต็มเกือบชั่วโมงเลย เมียวเมียวโอ้มีแมวขาวหรือนมจืดที่ชื่อแคนดี้ครับ เหมือนนางเป็นตัวเมียด้วยถือว่าทำไมเรียก Little Girl เอ้าไม่ แมวนายเหรอ อ๋อเป็นแมวตัวเมีย มันไม่คุ้นเคยมันเลยหนี มันกลัวนั่นแหละ โอเคมีต่อนะครับผม เดี๋ยวมารวมกับ EP นี้ด้วยเนี่ย คงไม่ต้องตัดแน่ๆ ถ้าตัดจริงๆก็คงต้องเหลือแค่ลดเสียงนะครับผมเพราะว่า มันอาจจะดังมาก โอ้ทำงานยาวมาก โอ้ยเห็นเจสซี่แล้วก็โอเคนะ ทำไมมันดูคล้ายแอลิสจังเลย อ๋อไปเปิดศึกอีกแล้ว มาแล้ว ถ้าเขาไม่ต้องปรุงแต่งอะไรอันนี้เป็นระบบแมนนวลอยู่ ออกเวฟ2มี3เวฟนะครับผม โอเคมีหมาเฝ้าบ้านอีกด้วยโอ้โหได้สู้กับหุ่นแมงป่องนั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยว เจอกูแน่ ทำไมไม่เป็นไรเลยแปลกจัง หรือว่ามันไม่แปลก คงไม่แปลกหรอกมั้งเนี่ย โอ้ มันจะยิงพังแล้ว โอ้ เริ่มพัฒนาขึ้น โอ้ ลองใช้พลังคู่กันไปก่อน โอเค ชนะแล้ว แล้วก็ต้อง รู้สึกว่ามีด่านอื่นต่อไหมไม่รู้ โอ้ไวมากเลย ไม่ขนาดนั้นหรอก โอ้หิวพิซซ่าอีกแล้วเหรอ แบบมันมีการอะไรสักอย่างอะไรโอ้บั๊ก เมื่อกี้ทำไมงอไปอย่างนี้ไม่รู้นะผม ว่าเลยนะอยากได้เป็น ROG ไม่ก็อะไรนะ Infinix อยู่เหมือนกันนะ อ๋อจบแล้วครับผม โอ้ solo content ปลดล็อกเนื้อหาใหม่แล้วผม เดี๋ยวเราจะอาจจะไปฟาร์มกันหลังไมค์ครับผม แล้วก็โอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผม ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม และถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ